ผมเคยแนะนำท่านนักกอล์ฟว่าเวลาที่เราจะ shallow swing plane ลงมาเนี่ยนะครับให้เหมือนกับลดระนาบของตัวเองลงมาต่ำลงนิดนึงก่อนที่จะเข้าปะทะโดยผมแนะนำว่าให้ฝึกเป็น2จังหวะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พอเราขึ้นไปแล้วเนี่ย เราลดระนาบของเราลงมาก่อน ที่เราจะเคลื่อนตัวนะแล้วรอจังหวะที่2นะครับแล้วเราค่อยหมุนเข้าไป แนวของเราก็จะเป็นลักษณะ in to in แล้วก็จบผมใช้ฝึกนักเรียนแทบทุกคนในตอนนี้นะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนลดอาการที่มันคล่อมมัน outside in ที่ผมบอกเสมอว่าธรรมชาติให้ท่านนักกอล์ฟมาแบบนั้นจริงๆทีนี้ในระหว่างที่ฝึกไปเนี่ยปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์อยู่อันหนึ่งที่นักเรียนเป็นกันบ่อยมากก็คือว่าตีหลังลูกตีหลังลูกทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับเวลาที่เราขึ้นแล้ว เดิมทีที่เราเคยลงแบบนี้เนี่ย สังเกตนะครับไม้มันจะลอยอยู่ในอากาศนานมากเลย แล้วมันค่อยๆไปลงสัมผัสลูกกอล์ฟตอนท้าย พอมันเกิดอย่างนี้ครับมันก็จะไม่เกิดอาการหลังลูกแต่พอเปลี่ยนระนาบ ให้ลงมาต่ำแล้ววิ่งเข้าไปเนี่ยปรากฏว่าไม้มันไปสัมผัสพื้น เร็วกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์มันก็เลยทำให้เป็นปัญหาสำหรับนักเรียนด้วยแล้วก็คนที่เอาไปฝึกด้วย ผมกำลังจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าผมวางก้านสีเขียวไว้ตรงกลางตัวผมเลย แล้วผมใช้เวจเนี่ยผมจะยืนขวา1ซ้าย2ตำแหน่งลูกกอล์ฟเนี่ยมันวางถูกต้องละ เวลาที่ใช้เวจเนี่ยเราจะวางลูกกอล์ฟไว้ทางขวาเล็กน้อยนะครับหลายคนถามผมว่าทำไมอ่ะมันมีเหตุผลอะไรเพราะว่ามันมีการทำวิจัยว่าเวลาที่เราแกว่งวงสวิงด้วยเหล็กสั้นๆเนี่ย ท้องวงสวิงต่ำสุดที่ไปสัมผัสพื้นเนี่ยมันมักจะสัมผัสทางด้านขวาเวลาที่เราแกว่งวงสวิงก้านยาวๆอ่ะเช่น driver เนี่ยท้องวงสวิงมันชอบไปตกทางด้านซ้าย ดังนั้นเราถึงวางตำแหน่งลูกกอล์ฟที่จะตี driver ไว้ทางซ้ายแล้ววางตำแหน่งที่จะตีด้วยเวจซึ่งเป็นเหล็กสั้นๆเนี่ยไว้ทางขวาอันนี้คือเหตุผลของมันนะเอาละพอเราวางตำแหน่งได้ถูกต้องแล้วทีนี้ผมจะลองขึ้น backswing ก่อนขึ้น backswing ผมให้ท่านนักกอล์ฟดูก่อนว่า center ของผมเนี่ยมันจะอยู่ข้างหน้าลูกด้วยซ้ำไปเพราะว่าเราเอาลูกกอล์ฟมาวางไว้ทางขวานะหลังจากที่เราขึ้นไปแล้วเนี่ย ท่านนักกอล์ฟดูดีๆนะ center เนี่ย มันได้ move ออกมาทางด้านขวาละ มันแทบจะมาอยู่ เท้าขวาผมเลยละ ในขณะที่ center มันเคลื่อนมาทางด้านขวาแล้วถ้าเกิดว่าผมไม่มีการถ่ายน้ำหนักกลับไปนะ แล้วผมลงในทันทีเลยนะ สังเกตไหมครับว่า ไม้มันจะสัมผัสพื้นทางด้านขวา นั่นคืออาการปัญหาที่เกิดขึ้น มันเป็นปัญหาเดียวกับตอนที่เวลาที่เราขึ้น backswing แล้วเราลดระนาบลงมา แล้วเราหมุนเข้าไปโดยที่เราไม่ได้ถ่ายน้ำหนัก มันจะลงที่เดียวกันเลย เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ผมจะให้นักเรียนปรับแก้ไขก็คือว่า ถ้าเกิดอาการอย่างนี้เกิดขึ้น นักเรียนจะต้องถ่ายน้ำหนักทันทีนะครับ นึกภาพออกนะ น้ำหนักย้ายมาทางขวาเล็กน้อยละ ในตอนที่ลงเนี่ย มันยังไม่ได้ถ่ายน้ำหนัก แต่ว่าไอ้ช่วงที่2จังหวะ2ที่เข้าไปหาเนี่ยนักเรียนคนใดที่ไม่ถ่ายน้ำหนัก มักจะลงทางด้านขวา แต่ถ้าถ่ายน้ำหนักมันจะกลับไปจุดเดิมครับ มันจะกลับไปจุดเดิม การถ่ายน้ำหนักที่ผมบอกมันมีหลายวิธีมากเลย แต่ว่าผมเลือกเอาวิธีที่ มันสบายที่สุด มันดีที่สุดมาใช้ ก็คือการสไลด์สะโพกไปทางด้านซ้าย ภาษานักกีฬาเขาเรียกว่า side bend นะครับ คือการเอียงเบนไปทางด้านซ้ายด้านข้าง เห็นไหมฮะ left side bend ทำเพียงแค่นี้เองครับ เวลาที่เราหมุนตัวกลับมาปุ๊บ เดี๋ยวสะโพกทั้งตัวเรามันจะหมุนตามไปด้วย เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยในการ side bend หรือบางครั้งวิชาการหน่อยเขาจะเรียกว่า lateral move การ move ไปทางด้านข้าง lateral movement ของสะโพกนะ เพราะฉะนั้นเพิ่มเติมเวลาฝึกว่าพอจะลงเมื่อไหร่เนี่ยจังหวะที่2ของท่านนักกอล์ฟต้อง ทำทุกอย่างให้พร้อมกันในจังหวะที่2มันจะมีการสไลด์ไปทางด้านข้างของสะโพกนะ แล้วมันจะมีการปล่อยมือตอนมือที่ปล่อยเนี่ยถ้ามืออย่างเดียวนะดูนะ มันจะมีการ release มือของเราไป ส่วนใครที่ชอบ release แบบยาวไปเลยก็ทำไป แต่ที่ผมสอนก็คือผมจะให้เป็นลูกตุ้มนาฬิกาเป็นการแกว่ง ผมเชื่อในความสมดุลของโลก ของทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าด้านนี้มันสมดุลกับด้านนี้ ผมเชื่อว่ามันจะเป็นอะไรที่เสถียรมาก มันจะเป็นอะไรที่มั่นคงมาก เพราะนั้นผมจะให้นักเรียนเนี่ยแกว่งลูกตุ้มนาฬิกาตรงนี้ให้ได้ ความหมายในการแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกาก็ไม่ได้เหมือนกับว่าหยุดแล้วก็แกว่งแบบนี้ไม่ใช่นะครับ ขณะที่แกว่งเนี่ยมันเดินทางของมันไปเรื่อยๆไอ้ตัวมือที่แกว่งไปเนี่ยมันเดินทางของมันไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ มันก็คือการ release แล้วก็การแกว่งลูกตุ้มนาฬิกา ดีๆ นั่นเอง ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าตัวท่านนักกอล์ฟเอาไปทำแล้วปรากฏว่ามันหลังลูกท่านนักกอล์ฟก็แก้ด้วยวิธีการถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้า สมมุตินะว่าท่านนักกอล์ฟแก้ไปแล้ว ปรากฏว่ามันไม่ดี มันก็ยังหลังลูกอยู่ดี ท่านนักกอล์ฟมาดูข้อที่2 ปรากฏว่าตัวท่านนักกอล์ฟเร่งคลายข้อมือเร็วไปนิดนึง ถึงแม้ว่าจะถ่ายน้ำหนักมาแล้วนะครับแต่เร่งคลายข้อมือไปนิดนึง อันนี้ให้ดูจังหวะการคลายข้อมือของเราจังหวะที่เราแกว่งลูกตุ้มนาฬิกาตัวเนี้ยตัวล่างเนี่ยด้วยมือของเราเนี่ยมันเร็วไปไหม มันเร็วจนกระทั่งมันออกอาการแบบตักขึ้นมาอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็มีโอกาสหลังลูกได้เช่นเดียวกัน วิธีแก้ของข้อที่2ก็คือพอลงมาแล้วเนี่ย ท่านก็ให้รู้สึกว่าถ่ายน้ำหนักช่วงที่2เสร็จแล้วมือค่อยๆปล่อย ปั้งแกว่งลูกตุ้มนาฬิกา ให้มือมันเคลื่อนที่ของมันไปเรื่อยๆอย่าไปหยุดมือไว้นะเพราะธรรมชาติมันจะเคลื่อนที่ของมันไปตลอดเลย แต่ถ้าเกิดว่าทำไปแล้วเอ๊ะมันยังหลังลูกอีกให้แก้ข้อที่3ข้อที่3เกิดขึ้นจากการที่เราย่อตัวมากเกินไป เดิมทีเรายืนอยู่อย่างเนี้ยแขนเราตรง ก้านก็ตรง แต่พอเราย่อตัวเยอะๆเห็นไหมฮะ ว่าถ้าเกิดว่าเรายังเหยียดแขนตรงอีกทีนึงไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ยอมลดด้วยเนี่ยมันก็จะเจาะลงไปที่พื้น กลายเป็นหลังลูกไปอีกทีทีนี้สาเหตุตัวที่3เนี่ยมันเกิดจากการที่เราย่อตัวเองย่อเข่าของเราตัวเองนานเกินไป นะบางคนเขาก็ชอบตีแบบเนิบๆสบายๆ ปรากฏว่าพอลงมาแล้วก็ย่อนานมากมันก็จะขุดดินปกติแล้วเวลาที่ลงมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีอาการย่ออยู่เล็กน้อยแค่นั้นเองครับ การย่อก็คือลักษณะของ ground force ใช้ ground ใช้พื้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ force ให้เกิดพลังงาน ground force อยู่นิดเดียวครับแล้วมันก็ยืดขึ้นเห็นไหมฮะแต่ถ้า ground force นานมากเลยครับ มันก็จะส่งผลทำให้เราตีเนี่ยขุดดินมากเกินไปเพราะนั้นแก้ตัวที่3ผมเรียงลำดับความสำคัญไว้นะ แก้ง่ายที่สุดก็คือการถ่ายน้ำหนัก ในส่วนของตัว กระดูกเชิงกรานตัวนี้สะโพกเราเนี่ยให้ถ่ายไปด้านหน้าถ่ายมากแค่ไหนถ่ายมากจนเราเลยเท้าของเราสะโพกซ้ายเลยเท้าซ้าย ท่านนักกอล์ฟไม่ล้มครับถ้าเกิดว่า รักษาศีรษะของท่านนักกอล์ฟอยู่ในกรอบ ท่านนักกอล์ฟจะไม่ล้มเลย ตัวที่2ตามมาก็คือท่านนักกอล์ฟระวังมืออย่าให้คลายเร็วแล้วตัวที่3ก็คือท่านนักกอล์ฟย่อมากเกินไป3ตัวใหญ่เนี่ยมันส่งผลทำให้เกิดอาการตีหลังลูก ผมหวังว่าวิธีการเนี่ยมันจะช่วยท่านนักกอล์ฟให้ท่านนักกอล์ฟฝึกได้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่ามันยังมีปัญหาอยู่อันนั้นอาจจะเป็นเรื่องอื่นหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันแต่ว่าไม่ละเอียดพอผมแนะนำท่านนักกอล์ฟนะครับสละเวลานิดนึงมาพบผมสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ค่าวิชาชีพอยู่ที่ 1,900 บาทถ้าคิดว่า 1,900 บาทมันมีมูลค่าที่จะให้ผมช่วยแก้ปัญหาของท่านนักกอล์ฟได้ก็เรียนเชิญท่านนักกอล์ฟเข้ามาจะได้ไม่เสียเวลาครับนำสิ่งที่เป็นประสบการณ์จากผมที่แก้ให้กับคนเยอะๆเนี่ยเอาไปลองใช้ดูนะครับผมเชื่อว่าการเล่นของท่านนักกอล์ฟน่าจะพัฒนาขึ้นในอีกระดับหนึ่งครับ